เริ่มต้นจากที่ตาเป็นแค่ชั้นเดียว แล้วก็จะทำให้เราดูค่อนข้างจะเหนื่อยตลอดเวลา แล้วก็ดูค่อนข้างดุ แต่พอทำตาสองชั้นวันนี้เป็นวันที่ 18 แล้ว ตาเริ่มเข้าที่ก็ดูหวานขึ้นดูร่าเริงแจ่มใสมากขึ้นนะครับ คือเราก็ search YouTube ดูรีวิว แล้วก็ติดตามรีวิวของทางคลินิกนี้มาเป็นเวลา 2-3 ปีนะครับ เราก็ตัดสินใจทำในที่สุด แล้วก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับ คุณหมอก็ทำเป็นตามโหงวเฮ้งนะครับ ก็คือเขาก็บอกเลยว่าทำขนาดนี้ขนาดนี้เขาทำให้หมดเลย วัดตาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือเราก็ไว้ใจในมือหมอแล้วออกมาก็เป๊ะ ตอนทำก็กลัวๆอยู่นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย แค่มีความรู้สึกว่ามีอะไรทำอยู่บนตา แต่ว่าถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บ แค่รู้สึกแต่ว่าเป็นเพราะว่าความที่เราอาจจะรู้สึกค่อนข้าง nervous นิดนึงเนาะก็ทำให้แบบกลัวนิดนึงอาจจะแบบมีการเกร็งบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วโอเคไม่เจ็บ ก็ถ้าเกิดอยากทำก็ทำเลยครับ ไม่ต้องคิดนานทำออกมาแล้วโอเคก็มันอยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิต ก็โอเคทำไปเลย ดีกว่ามานั่งคิดแล้วไม่ได้ทำ
Loving every part of me. I'ma be my best self. I'ma be.